ครับผม
นั่นคือน้องนันสุนันทานะฮะ
อ๋อ
ที่เอาแฟนๆหลายคนนะฮะ
ฮะฮะ
คลับขวัญสลายฮะ
ฮะ
อย่าแกล้งฉัน
อะ <laughs> ก็ชัดดาวไงชัดดาว
และช็อกไปตามๆกันเมื่อมีข่าวลือนะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีแฟนแล้วแต่เป็นสาวนอกวงการนะครับไม่ใช่คู่จิ้นนะฮะสาวคนสนิทอย่าง
ครับผม ว้าว ใครอะใครอะ
หงหยกจันสกรนะครับตามที่ทุกคนเข้าใจนะครับและล่าสุดนะฮะเจอสาวนันเนี่ยนะฮะในงานบวงสรวงละครน้ำดีนะครับเวลาในขวดแก้วของช่อง True for You ของเราเนี่ยนะฮะ
ครับผม
จึงไม่พลาดที่จะขอถามถึงประเด็นเรื่องนี้หน่อยให้แฟนๆได้หายข้องใจนะฮะรวมไปถึงอีกหนึ่งกระแสนะครับที่เจ้าตัวกับสาวหงหยกเนี่ยมีปัญหาทะเลาะกันนะฮะถึงขั้นไม่อยากจะมองหน้ากันอีกเฮ้ยมันจริงเท็จอย่างไรเป็นจริงหรือเปล่าสานันฮะช่วยตอบพวกเราให้หายข้องใจหน่อยฮะ
ครับผม โห ยังไงฮะนันตอบนะฮะนัน
นั่นฮะ
ไม่หลบค่ะพร้อมเจอเสมอ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็คนละค่ายด้วยตอนนี้คนละค่าย ดีค่ะเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ บางคนก็จะเหมือนกับ ตั้งคำถามว่าเฮ้ยจริง ๆ เราปิดบังหรือเปล่าเราเลือกที่จะเลี่ยงตอบหรือเปล่านั้นว่าไม่ใช่นะส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องของเวลาความเหมาะสมมากกว่าที่ความรักณตอนนี้มันก็โอเคอยู่ตัวเงี้ยผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ห้ามนะคะ แต่ผู้ใหญ่ก็บอกว่าอะไรเหมาะก็ควรทำอะไรเงี้ยก็เนอะก็ แน่นอนค่ะชอบผู้หญิงนะคะตอนนี้อนาคตไม่แน่เหมือนกันแต่ตอนนี้ชอบผู้หญิงค่ะใช่ ใช่ค่ะ